สบายดีนะทุกคนวันนี้เฮากะมาหน้านะ มาปั่นข้าว เอาวะ มาปั่นข้าวได้บ่ รถปั่นข้าวทันฮอดเพราะว่าพอคอย ขับมากับ บ่าวพันบ่ ทันฮอดแปลงทางพร้อมทางกะย่าเนี่ย ข้าวกองข้าวกะ แม่ปั่นข้าวแล้วแล้วก็ไปปั่นข้าวเพื่อแม่ ปั่นข้าวแล้วก็ไปปั่นข้าวเพื่อ อันเขาบวาด ปั่นข้าว
ผักเข้มเท่านี้ปั้นแล้วว่าจะ
จังเลย
หลายทางนะแม่นนะ
จาก
เพราะว่าเขาจะปั้น
อืม เจกะหงปั่น มาฮอดละ อืม เย็นแล้วนี่ งูงูปะนี่แม่
ยิงหน้าบ่แม่นบ่
บ่สมพงตีเอาระหว่างทางมานี่ สิงหน้า
อือ หงปั่นมาฮอดละ ปั่นบัดนี้
โอ้โอ้โอ้
บ่พันเพิ่นมาจีเย็นนะมัน
ได้ละโลปลายเนาะ
โลสามโลสี่
เกือบสองหมดแล้ว
สี่ห้า
นอดบ่
ปลาเยอะเลยเนาะ
ดินเลยเลยยื้อเอาพาอยู่รถเลย
อืม
ดินอยู่ปออยู่มา
มึงปั่นไปนะ
มันโค้งเข้ามาทางโค้งทางแคบ
โอ้นั่น เช็ดหน่อย นั่งเลย
จะต้ม ชา เบิ่งหงปั่น
ปั้นมึงโน่อย่ามุกเข้าปั้นล่ะ
ปั่นมึงด้วยหันบ่
ปั้นเนี่ยเอามาสู้อยู่จะพลาดได้
อุ่นท้อง อุ่นท้องก็
ซื้อมาไว้ไอ้เจ้าเราเดี๋ยวกูยังพลาดมัน
<laughs> อัน ที่แท้ปั่นปั่นมีเป็นบ่
พลาดเอา
ปั่นมีเป็นพลาดเอาเอามาโชว์ไว้ซิ <laughs> ตันเป็นคอต้มเนาะมันนี่
อ่าจะเป็นตอนต้ม
ต้มให้มันเปื่อยๆแล้วก็ซา
อ่าทุบก่อนเด้อพี่น้องนี่
ทุบก่อน
เออทุบเพิ่นเปื่อยไหวเด้
พอบ่กินน้ำตาลอันขอกินก่อน
ทุบมันเฮาเนื้อเฮาหนังพุ่นเนาะ
เออ
เพื่อน้ำมันกับเพิ่งโนเฮา
แต่เนาะ
ทุบเพื่อกระดูกมันแตะมันเปื่อยไหวเด้
ระวังจะดอก
อืม ปั่นเข้าท่านะมันท่าอันกินซุป เพราะเขาเว้าอย่าปั่น อุ้ย ขี้โยออกมาหลายๆนึง มึงได้ขี้โยจนอ้อพง ขี้โยจนอ้อ เอาไปเลย อุ้ย ป้าพดแห้งขนาดต้มงู เขาก็ยังปั่นข้าวอยู่นะข้าวเป๊ะก็เลยปั่นอัน นั่นน่ะ ปั่นหญ้าแน่ <laughs> ข้าวเป๊ะ มันแขนจะได้ดับจะได้ดับ พอค่อยกะ เยอะอันนั้นงูนะ
แม่บวงนะ
เยอะ ซางูซาบอก <laughs> ซางูซาน่ะโบงจอ ให้ผู้บ่าวก็ดอก
คนมันหล่อ
อะโกย
ที่ ฝ่า ต้มไข่ ตัวมาก แต่นี่ก็
น่ะ
จิ้มเบิ่ง
ที่หมู
แบบนั้นนะ
มาหมูเบาเมืองหมูหวน
เก็บความกับปากวับ
ที่ทำคนนี้ ปรุงนะมันนี่
น้ำโกโก้
เป็นแต่แซ่บแล้วตรง อืมเป็นอะไร นี่ซิมเด้
นั่งผมจ้างรถค่ะซิมอีกก่อน
จะตำถ้วย
แบ่งเอาให้ลุง
มามากินนี่มึงมากินตะเทกูพ่อมึงนี่บ่ อิ่มแล้วนะ
กินกระดูกลายพอจนอิ่ม
หมานั่นนะกูเห็นกระดูก
กินกระดูกมันอิ่มละ อืม
มาพี่โอนแต่มึงอิ่มโอนมาจอกมึงไว้
อ่าไปเฮ้ยบังคับอันนี้
มาจอก
มาแม่
มาไหมน้องเป๊ะ
เออ น้องอายท้องแห้งได้ อีมาเนี่ย นั่นนี่จกแค่นี้ข้าวกันอ้าวมาตั้งมานี่
ผู้เขากับปันบิตุยละ
เอาอัน
คันพ่อเอาพวกตักอะไร
มากินนี่น้องอายพ่อ
อายผู้บ่าว
อาตีบ่โอ้อาตียังกินข้าวเลยมันนี่
ความรอเนาะ
โม่ไม่ไม่อายกูนะบ่
อืม
มึงอายมีกิน นั่นละอาย
มาเนี่ย
อายปั่นข้าวกินก่อนกู
เจ็บท้องได้ นะโทยนะพ่อจกข้าวจะโทยลังมัน
พออ้อละเบาสมพงษ์นะ
นะ มึงเอามีอายกูจะหมด
จกจะให้เลยข้าวนะจะโทยนะ
เด็
อืมแล้วมันเป็นเรื่อง
มันเป็นข้าว อืมบ่วง
แห้งเพิ่มแห้งนะ
อืม
เออปั๊บเชื่อมัน เชื่อปั๊บ
พอปั่น
มันแคบ
มันเต็มมันนะมัน
โทษนะเฮ้ยจอดลาก็เราโทษจอดหมดอ่ะ
เออมันจะโล่ง
รถตะแคงเป็น ก็ยังก็จะขยับ เอ็ดแล้ว
พ่ออิ่มไหวก็ได้โอน
เข้าแห้งก็ ปั้นให้ไหวเลยเนาะ
อันนี้
เขาจะทำแดดทำแดด นี่แดดเดียวกันมีนั้นทำนะ นั่งฮื้อมันนะ
ก็มาหือกันนะ นี่กะ ข้าวกินข้าวกินน้ำยากอะมาปั่นข้าวต่อนะเพิ่มมันแล้ว ข้าวกัน นี่ข้าวเฮากะนั้นแล้วนะ ปั่นยังไม่แล้วยังเลยเท่าอันนี้มัน เนี่ยก็ปั่น อันนี้มันแล้วก็ หมด ได้เท่าไหร่วะเศร้าเอ็ดเอ้ยเมียเศร้าเอ็ดแล้วเด้สี่สิบเอ็ดบ่ ได้สี่สิบเอ็ดซอกว่ะ ค้ำพอดีค้ำเลย
นับดูหันโมนับเป็นไม่เจอ
มีเป็น
ไหลออกมาจากโรงเรียนเป็น
<laughs> นี่ก็ปั่นแล้วนะ อืม ได้เอ่อสี่สิบสอง สอบ ปีแล้วนี่ได้เท่าไหร่วะแม่เศร้าสองหมดปีแล้วนะ ปีแล้วนี่ได้เศร้าสองสอบ เอารถมาหนแล้วก็มา แบะขึ้นรถมา โอนแบะได้ไหมใครจะมาน่ะ
แบะโอนแบะ ไปเอาลงแบะอันนี้ไป
อ่าโลด
เออโอนเจ้าหน่ะเอาข้างหน้าโอนไปเอาข้างนี้อะ
เอะขี้เดียดยาก
ได้ได้ได้ หกเบะอีหกอีเบะ